สิบห้ารางวัล
ครับ
และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท และจำนวนนะครับถึงมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รางวัลตอนนี้น้องตี๋มาแล้วนะครับ
ครับ
ท่านไหนจะมาร่วมถ่ายรูปหรือว่าจะมาร่วมสนุกกับน้องตี๋นะครับเล่นเกมร่วมกับน้องตี๋นะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับตี๋
เชิญเลยครับ
เอ เอฟ สี่ครับโอ้โห มาแล้วตัวจริงเลยนะฮะแหมตอนตัดที่ยืนต้องนานนี่ไม่เห็นสนใจฮะสนใจแต่ตี๋กันนะฮะแหมสวัสดีและไทยกันนิดนึงนะครับสวัสดีครับตี๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีชาวระยองครับผมสวัสดี
โอ้เดินทางมาจากไหนฮะเนี่ย
จากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพเลยเพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะเลยงานนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะเอาละครับวันนี้นี่มาถึงระยองแล้วเป็นยังไงบ้างได้ทักทายกับพี่น้องชาวจังหวัดระยองกันบ้างหรือยังครับ
ครับผม ได้ครับ เอ่อยังไม่ทันได้ทักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีแฟนคลับที่น่ารักนะก็ตามมาจากกรุงเทพด้วยส่วนหนึ่ง
ไหนไหนไหนไปจากกรุงเทพขอมือหน่อยได้ไหมฮะโอ้โหเดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่นจริงๆอ้าวแล้วป้ายไฟหายไปไหนอะพี่ ไม่เอาป้ายไฟมาเหรอ
ไม่ไม่ต้องก็ได้
นะครับเพิ่งเตรียมมาสิ
หน้าหน้าหน้าคุณคุณ
อ๋อหน้าคุณคุณ
เจอพี่
เราเพิ่งเจอการสัมภาษณ์ที่สถานีก็วันนั้นมี
อ๋อใช่ใช่ใช่
หน้าปั๊มตี
อ่าโอเคครับ
แล้วก็
ที่
เร็วๆนี้เองนะ
ที่ระยองป่ะ
ที่ระยองครับที่อยู่คิวปิโดแปดสิบเก้า
ที่ระยองนี่ใช่ไหมพี่
เอฟเอ็มไง
อ๋อใช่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 ครับผมครับผมอ๋อแสดงว่าพี่รับรับทำเป็นฟรีแลนซ์ครับ
ใช่ไหม เจอกันอีกรอบ เนาะ ก็เป็นพิธีกรทั่วไปด้วยครับ
อ๋อครับผมครับผม
ครับแต่วันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็สบายดีนะ
ดีครับพี่
สบายดีนะครับเอาละครับวันนี้ไหนๆเราพูดถึงเรื่องของสถานีวิทยุแล้วพูดถึงผลงานของตี๋แล้วหน่อยหนึ่งอ่าตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม
ผลงานครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงให้แล้วให้เลย
ครับผม
ซึ่งประกอบละครเรื่องมหาชนเอ้ยไม่ใช่เรื่องบริษัทจ้างสุขด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผลงานละครเมื่อกี้ที่พูดผิดไป
อ่ะคือ
นะครับเรื่องเรื่องมหาชนชาวแฟลตนะครับทางช่องสามครับผม
ครับ อ๋อช่วงนี้ก็อยู่แฟน
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวว่า
ครับ
ปีหน้าเนี่ยจะจะไปคอนโดแล้ว
จะไปคอนโดก็จะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเรื่องมหาชนชาวแฟลตเนี่ยกำลังจะอวสานสิ้นปีนี้แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องใหม่มาแทนนะเรื่องมหาชน The Series นะครับก็
อย่างนี้เราก็ไปแสดงอยู่เหมือนเดิมปกติ
ก็ก็ก็ยังเหลือยังเหลือนักแสดงเดิมอยู่สามคนครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องใหม่เลยเป็นตัวใหม่ถ่ายสถานที่ใหม่เลยครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละครแล้วก็ผลงานเพลงให้แล้วให้เลยตอนนี้กระแสเป็นไงบ้างครับ
ครับผม เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างครับ ดี
ดีครับดีครับ
ครับ ที่สถานีแบบนี้มาทุกวันเลย เอส เอ็ม เอส เนี่ย
จริงเหรอพี่โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
เออ ไม่มามามาทุกวันจริงๆบางทีอยู่กรุงเทพไม่รู้ฟังหรือเปล่านะแต่โหวตกันเข้ามานะฮะ
อ๋อครับผม
นะครับก็เหนียวแน่นนะเขาเรียกว่ามีแฟนๆแบบเหนียวแน่นทีเดียวสำหรับศิลปินของ เอ เอฟ นะฮะ ครับผมตอนนี้ได้ข่าวคราวเรื่องของ เอ เอฟ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ generation ใหม่
ของซีซั่นใหม่
นะซีซั่นใหม่ก็ไปถึงไหนแล้วฮะตอนนี้
เอ่อตอนนี้ เอ เอฟ สิบสองแล้วนะครับ
สิบสองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่บ้างไหมฮะครับ
ยังยังยัง
ยังไม่แก่นะฮะ
เจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดเองครับ
โอ้โหนี่มันห่างกันกี่ปีเนี่ย แปดแล้วนะ
สามเอง
สาม
แปด
ผมสี่สี่ห้า
สี่เหรอ
อ่า
สี่ห้าอ๋อเจ็ดเจ็ดนะฮะอ๋อตอนนี้ก็ถึงซีซั่นที่เจ็ด
ครับผม
นะครับได้ได้ชมบ้างไหมฮะน้องๆรุ่นต่อจากเรา
เอ่อตอนที่เขาอยู่ในบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้ได้มีโอกาสได้ได้ดูบ้างก็ก็เขารู้สึกว่าน้องเขาก็น่ารักดีแต่ยังเด็กมากเลยผมเจอตัวจริงบางคนยังไม่เจอทุกคนนะรู้สึก
อ่าอ่า
เด็กเด็กแบบวันนั้นใส่ชุดพละ
ครับ อืม
เอ่อมปลายอ่ะพี่
ครับ
แต่น้องปัดน้องปัด
อ๋อ
โอ้ยผมมาหน้าเด็กมากแบบโอ้ยผมก็บอกเฮ้ยทำไมเราแก่ขนาดนี้เหรอ
นะนะนะ
แต่น้องไม่ใช่ครับจริงผมไม่แก่นะน้องเขาเด็ก ครับ
นะตียัง เขาเรียกว่าเป็นคนที่คุยสนุกเหมือนเดิม
ครับผมพร้อมที่จะนะครับ
นะฮะและปกตินี่จะมุกเยอะด้วยนะครับตีเนี่ยครับเป็นคนที่แบบมุกเยอะวันนี้เขาไม่มีคู่ขาเขาปกติเนี่ยเขามีแบบว่าแบบว่าคู่หูอ่ะคอยตบมุกอ่ะโอ้ยฮาคุยฮาแล้ววันนี้มาคนเดียวเลยเจียบนิดนึงนะฮะเอาตีมามอบของรางวัลหน่อยดีไหมครับตีครับ
อ๋อ ครับ ครับผมโอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากอ๋อ
ไม่ใช่ครับให้มอบไปลูกค้า
อ๋ออ๋อ อ๋อมอบให้เขานะครับ
มอบเลยเหรอครับคุณสั่งครับมอบเลยเหรอครับหรือว่าตั้งไงยังไงมีกติกาสักนิดนึงครับ
นะฮะอันนี้ อะไรนะฮะ อ่าเราเราจะเล่นอะไรยังไงดีอะไรนะ เล่น
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
อ่าอ่าว่าว่าว่า
ผมขอคนที่มือไวแล้วกันครับมือไวไม่ใช่จกกระเป๋านะครับจกกระเป๋าเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะครับขอเป็นมือไวกดเบอร์ไวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไปแล้วใครกดเข้าเบอร์ผมนะครับท่านนั้นจะได้รับของขวัญจากน้องตี๋ไปเลย
อ่ามาครับ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นจกโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเลยครับอ่านะครับ
แล้วแล้วใครใครจะรู้เบอร์พี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกครับผมพี่บอก
นี่เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกกดไงแข่งกดแข่งกด
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่ไหม
เอาด้วยเอาด้วย
นะครับ
เอาไม่เอาจริงอ่ะเอาเล่นเราเล่นครับ
เริ่มนะครับ ศูนย์แปดหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ทันไหมทันไหมเอาฟังดีๆ
โอเคศูนย์แปดหกครับศูนย์แปดหกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ครับศูนย์แปดหกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ครับ
เอาละเอาละมายัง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 เอาไปเลยนะครับนี่จะเป็นเสื้อแล้วก็พร้อมกับซิมด้วยนะครับ
เรียกว่าซิมที่คุณตีจะแจกให้นะครับเป็นซิมที่เบอร์สวยนะครับหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมกดกันนานอย่างนี้
โทรหาผมไม่ติดหรือเปล่าครับ
มีคลื่นเปิดมือถือไหมเนี่ย
เอามาแล้วครับ มาแล้วครับผม
อ่าหมายเลข
ศูนย์แปดหกแปดสี่สี่ห้าห้า เก้าสามครับ
ห้าห้าเก้าสามครับลงท้ายห้าห้าเก้าสามเบอร์ใครครับ เบอร์ใครครับยกมือเลยครับโอ้โหยิงยาว
อ๋อ ยังอยู่ในตู้เลยนะจะไปซ่อนเลยนะครับ
ยิงยาว ยิงยาวมา มา โอ้โห
แสดง
นี่ใช้ไรเฟิลสองกันเลยนั่นน่ะ เอามา หัวเหลืองมาเลย
แสดงว่าระบบเสียงเราดีมาก
โอ้โห
ต้องครับ
ครับเนี่ย
มาสักไกลเลยนะฮะ เอามา โอ้โหยิงยาวมาแต่ไกลเลยนะฮะร้านอะไรครับเนี่ยขายซิมทรูไหมขายซิมทรูไหม ร้านอะไรชื่อร้านอะไร ร้านยอดนะฮะอาจจะแวะเวียนไปเยี่ยมที่ร้านด้วยถ่ายรูปนิดนึงจ้า แหมคุณไปดูเหรอ อยากถามหน่อยว่าตัวจริงของตีกับในทีวีอันไหนหล่อกว่ากันนะฮะ ตัวจริงหล่อกว่านะฮะและถามข้อต่อไประหว่างตีกับตังใครหล่อกว่ากันครับตีครับขอบคุณที่ตอบนะฮะไม่ต้องตอบก็ได้รู้อยู่แล้วอ่ะก็อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
น่าจะยืนคู่กับ
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับรางวัลเรายังมีเพียบเลยครับ
เอางี้ท่านผู้การครับเนื่องจากเวลาเรามีน้อยนะครับเดี๋ยวผมขอคนที่จะไป
ครับผม
มีทแอนด์กรี๊ด อีกสองท่านเลยแล้วกันนะครับที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรา
ครับ อ่ะอีกสองคนผู้โชคดีครับ
นะครับ เดี๋ยวผมขอห้าท่านนะครับมาร่วมเล่นเกมนะครับเพื่อจะมี มีทแอนด์กรี๊ด กับน้องตีนะครับขอห้าท่านครับ
ห้าท่านครับด้านหน้าเลยครับ
ห้าท่านที่ใช้ซิมของ TrueMove นะครับโชว์นะครับโชว์ซิมที่ใช้ TrueMove แล้วมาเล่นเกมกับเราเลยห้าท่านนะครับ
เฉพาะคนที่ใช้ซิมของ True Move เท่านั้นนะฮะมาครับห้าคนครับผู้โชคดีจะไป
ครับผม
มีทแอนด์กรี๊ด นะครับร่วม
เราจะคัดให้เหลือสองท่านนะครับเราจะคัดให้เหลือสองท่านนะครับ
ทานอาหารกันนะครับกับตีนะฮะ แต่เราจะคัดกันก่อนนะอันหนึ่งเร็ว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 หนึ่งแล้วนะครับ
หนึ่งแล้วครับมีไหมครับ ใช้ซิมทรูไหมครับถ้าไม่ถ้าจะไม่ใช้มาซื้อเลยลูกพี่มีขายครับ
หนึ่งนะครับ โอ้โหเล่นอย่างขายตรงเลยนะอันนี้คือนิยามของเราว่าขายตรงนะครับ
ถูกครับผม
ตรงๆเลยฮะ
มีครับหนึ่งแล้วครับเหลืออีกสี่ครับเหลืออีกสี่ครับ
อีกสี่คนนะฮะ ใช้ใช้ซิมของทรูอยู่นะฮะโชว์โทรศัพท์มือถือขึ้นมาฮะนะครับมาครับมาเริ่มสนุกกันนะฮะตอนนี้ได้หนึ่งแล้วนะครับ
มีไหมครับน้องๆน้องๆข้างหลังมีไหมครับ
หนึ่งแล้วครับ อ่าใช้ซิมทรูอยู่หรือเปล่าเอ่ย ใช้ซิมทรูอยู่หรือเปล่านะครับมาหยิบถ้าใช้ซิมทรูอยู่ก็หยิบมือถือเดินเข้ามาได้เลยนะครับเราจะร่วมสนุกกันยังไงครับ
เดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมนะครับเรียกว่าเกมพาดาราไปซื้อซิมทรูมูฟ
ครับ พาดาราไปซื้อซิมทรู
พาดาราไปซื้อซิมทรูมูฟนะครับเดี๋ยวขออีกสี่ท่านเลยครับ
นะ อ่ะอีกสี่ท่านอีกสี่ท่านอีกสี่ท่าน
ถ้าไม่มีก็เอาคนนี้เลยครับ
เอามาแล้วมาแล้วเดินทางไกลมา
มีไหมครับ พนักงานเครื่องตู้เท้านะครับที่อยู่ในตู้ก็ได้นะครับ
เจ๊ ไม่ต้องแอบดูขนาดนั้นก็ได้โอ้โหวิ่งหลอยมาดู
มีไหมครับ
อ๋อทำงานอยู่ใช่ไหมฮะอันหนึ่งแล้วนะฮะหนึ่งแล้วนะครับ ใช้ซิมของทรูนะฮะมีไหมครับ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 
มีไหมลูก
ซิมของทรูครับมาเลยนะฮะ ถ้าไม่ใช้ก็มาเลยนะฮะซื้อซิมแล้วมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับขาดอีกเท่าไหร่ครับคุณ
อีกสี่ครับ
โบขาดอีกสี่นะฮะ ขาดอีกสี่นะฮะ
โอเคแต่ถ้าไม่มีนะครับผมให้น้องคนนี้เลยนะครับ
แล้วขาดอีกหนึ่งป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
มีครับอ่ะสองแล้วครับ
มีไหมมีไหม
มีไหมครับ
มีไหม
อ๋อน้องน้องเดี๋ยวเอาเบอร์นี้ไปก่อน
มีไหมครับไม่มีนะงั้นให้น้องเลยนะ
ไม่มีครับให้ให้น้องเลยนะครับอ่า
ให้น้องเลยนะ สองคนนะครับอ่ะไปครับไป มีทแอนด์กรี๊ด กันนะครับเดี๋ยวจะได้ไปทานอาหารกับตี๋ เอ เอฟ สี่ นะครับอ่าลงลงชื่อด้วยนะจ๊ะนอกเหนือจากการร่วมสนุกกันตรงนี้แล้วนะครับในช่วงเย็นวันนี้ครับตี๋จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนครับ ทราบไหมฮะว่าวันนี้จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน เอ่อที่ไหนครับอ๋อยังไม่รู้ยังไม่รู้เพิ่งมาถึงไงเราจะแกล้งเราจะแกล้ง
อ่า
พี่อยู่ระยองหรือเปล่า อ๋อแต่พี่รู้จักสวนศรีเมืองด้วยเหรอฮะ
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับที่กรุงเทพแฟนคลับกรุงเทพทราบนะครับ
ใช่ไหมอ๋อพี่ก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้วแหละว่าจะไปที่ไหนยังไง เหมือนกับเป็นผู้จัดการส่วนตัวได้เลยนะฮะสวนศรีเมือง
อ๋อ
เขาจะมีงานเหมือนกับว่างานระยองแฟร์เป็นงานแบบว่าขายของ
ครับผม
ราคาถูกราคาประหยัดคนจะไปเยอะมากแล้วก็เวทีกลางเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วย